ฉันอายุ ห้าสิบสอง ปีและตลอดชีวิตที่ผ่านมา ฉันเป็นผู้หญิงที่ยึดติดกับกฎเกณฑ์ แต่งงานตั้งแต่ยังสาวเลี้ยงลูกสาวสองคน ซื่อสัตย์ต่อสามีผ่านทุกช่วงขึ้นลงของชีวิต ฉันเชื่อในความสม่ำเสมอในความเหมาะสม ในความรักที่เงียบสงบต่อชีวิตที่ฉันสร้างขึ้น แม้ว่ามันจะค่อยๆเล็กลง และสูญเสียความโรแมนติกไปตามกาลเวลา ความรักสำหรับฉันคือความมั่นคงไม่ใช่ความตื่นเต้น ไม่ใช่สิ่งใหม่แค่คุ้นเคย แต่เมื่อไม่นานมานี้เกิดบางสิ่งที่ฉันยังอธิบายได้ไม่เต็มที่ มันไม่ได้ถูกวางแผนมันไม่ควรจะมีความหมายอะไร แต่กลับทำให้ฉันตั้งคำถามทุกอย่างที่ฉันเคยคิดว่า ฉันรู้เกี่ยวกับตัวเองและคนที่ฉันคิดว่าตัวเองจะเป็นตลอดไป ฉันไม่เคยคิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับฉัน ได้โปรดอย่าทำผิดพลาดแบบที่ฉันทำ มันเป็นบ่ายวันอังคารวันสีเทาที่น่าเบื่อหน่าย วันที่เวลาดูเหมือนจะเคลื่อนช้าลง รถของฉันเสียอีกครั้งเป็นครั้งที่สามในเดือนนี้ และทอมสามีของฉันติดประชุมทั้งบ่าย ดังนั้นเมื่ออีธานเพื่อนร่วมงานของเขา เสนอให้ขับรถไปส่งฉันที่บ้านหลังจากซื้อของที่ร้าน ฉันรับคำโดยไม่คิดอะไร ฉันรู้จักอีธานจากงานเลี้ยงบริษัทไม่กี่ครั้งที่ฉันเคยไป เขาอายุน้อยกว่าทอมอาจจะปลายปลายสามสิบ มีน้ำเสียงสงบและมั่นใจเขาดูสุภาพเคารพผู้อื่น เป็นคนที่เปิดประตูให้คุณและมองตาคุณเมื่อถามว่าคุณเป็นอย่างไร ถึงฉันจะไม่เคยคิดอะไรมาก่อน แต่ฉันสังเกตว่าเขามักมองนานกว่าคนอื่น ไม่ใช่ในแง่ที่ไม่เหมาะสมแค่นานกว่าปกติ เราคุยกันเล็กน้อยในลานจอดรถ เขายื่นมือมาช่วยยกถุงของชำใส่ท้ายรถเก๋งสีเงินของเขา ซึ่งสะอาดกว่าที่ฉันคาดไว้สำหรับชายโสด แน่ใจนะว่านี่ไม่ทำให้ลำบาก ฉันถามขณะนั่งลงในที่นั่งผู้โดยสาร ไม่เลยเขายิ้มผมอยู่ห่างจากบ้านคุณแค่สิบนาที นี่เป็นข้ออ้างดีๆที่จะได้ออกจากออฟฟิศเร็วขึ้น น้ำเสียงของเขานุ่มนวลอบอุ่นไม่เร่งรีบ มันทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัยอย่างประหลาด ซึ่งเป็นสิ่งที่ฉันไม่ค่อยรู้สึกเมื่ออยู่กับผู้ชายคนอื่น กับทอมทุกอย่างกลายเป็นธุรกรรมไปหมด รายการของชำบิลค่าใช้จ่ายรับเสื้อผ้าจากร้านซักแห้ง ฉันไม่ได้โกรธเขานั่นคือสิ่งที่การแต่งงานกลายเป็น หลังจากผ่านไปสามสิบปีใช่ไหม ขณะที่รถเคลื่อนออกจากลานจอด แสงแดดลอดผ่านเมฆมาในชั่วขณะ ส่องกระทบแดชบอร์ดด้วยแสงสีอุ่น ฉันเห็นอีธานเหลือบมองมาที่ฉันมือของเขาวางสบายๆบนพวงมาลัย คุณดูเงียบๆนะเขากล่าว ฉันยักไหล่แค่วันที่เหนื่อยๆคุณคงเข้าใจ เขาไม่ถามต่อแค่พยักหน้ามองกลับไปที่ถนน แต่การปรากฏตัวของเขาทำให้รู้สึกได้ถึงบางอย่างในรถ ไม่ใช่เรื่องโรแมนติกแค่การมีอยู่การรับฟัง เราคุยเรื่องทั่วไป การจราจรสภาพอากาศ ร้านเบเกอรี่ใหม่ที่เพิ่งเปิด ฉันพบว่าตัวเองหัวเราะมากกว่าที่คิด โดยเฉพาะเมื่อเคเล่าเรื่องทอมที่พยายามซ่อมเครื่องชงกาแฟในออฟฟิศจนน้ำท่วมห้องพักผ่อน เขาไม่เคยเล่าเรื่องนั้นเลยฉันพูด ขณะเช็ดน้ำตาจากหัวเราะที่มุมตา เขาคงไม่เล่าว่าโทษเด็กฝึกงานด้วย อีธานเสริมพร้อมรอยยิ้ม ฉันหัวเราะอีกครั้งแล้วปล่อยให้ช่วงเวลานั้นเงียบลง เสียงจอแจของเมืองค่อยๆจางหายเมื่อเราเข้าสู่ถนนชานเมือง ถนนเมเปิลเลนบ้านเรือนดูเหมือนถูกชโลมด้วยแสงสีทองยามบ่าย คุ้นเคยปลอดภัย จากนั้นเราก็มาถึงไฟแดง เราหยุดนิ่งในความเงียบชั่วครู่ ความนิ่งนั้นรู้สึกแตกต่างเหมือนช่วงเวลานั้นมีลมหายใจของมันเอง อีธานหันมามองฉันไม่ได้หวือหวาเหมือนในหนัง แค่เพียงพอที่จะสบตาฉัน ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมซารา ฉันพยักหน้าไม่แน่ใจว่าทำไมหัวใจเต้นแรงขึ้น คุณเคยสงสัยบ้างไหมว่าคุณยังถูกมองเห็นอยู่หรือเปล่า คำถามนั้นกระทบใจฉันในจุดที่ฉันไม่ได้เข้าไปเยี่ยมเยียนมานาน ถูกมองเห็นฉันทวนคำเบาๆ เขาพยักหน้าในฐานะมากกว่าเมียของใครแม่ของใครแค่ตัวคุณ ฉันมองออกไปนอกหน้าต่างมองบ้านเรือนที่เคลื่อนผ่าน พยายามรักษาน้ำเสียงให้มั่นคง ตลอดเวลาฉันพูด ไฟเขียวขึ้นแต่เขาไม่ได้ขับต่อทันที เขารอสักพักเหมือนให้พื้นที่ฉันได้พูดมากกว่านั้น ฉันไม่ได้พูดฉันทำไม่ได้ แล้วเขาก็ค่อยๆเหยียบคันเร่งรถเคลื่อนไปข้างหน้า เราไม่ได้พูดอะไรกันสักพักบรรยากาศเปลี่ยนไป หนักแน่นขึ้นเงียบลง แต่ความคิดของฉันวิ่งวนไม่หยุด การเดินทางต่อไปในความเงียบแต่ไม่ใช่ความเงียบที่ต้องเติมเต็ม มันเหมือนมีบางสิ่งกำลังคลายตัวระหว่างเราช้าๆ ระมัดระวัง ฉันนั่งมือประสานกันบนกระเป๋ามองออกนอกหน้าต่าง แซงชื่นชมบ้านเรือนที่เรียงราย และดอกไลแลกที่บานในสวนหน้าบ้าน แต่ภายในฉันอยู่ที่อื่นโดยสิ้นเชิง คำถามของอีธานที่ไฟแดงยังคงก้องอยู่ในใจ เหมือนก้อนหินที่ตกลงน้ำยังคงกระเพื่อม คุณเคยสงสัยบ้างไหมว่าคุณยังถูกมองเห็นอยู่หรือเปล่า เขาไม่ได้ถามในแง่จีบกัน หรือบางทีเขาอาจจะ ฉันไม่แน่ใจอีกต่อไป แต่ไม่ว่าจะอย่างไรมันเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ที่มีคนมองฉัน และไม่ได้เห็นแค่เมียของทอม หรือผู้หญิงที่มักนำสลัดมันฝรั่งไปงานปาร์ตี้ เรเลี้ยวเข้าถนนบ้านฉันฉันเหลือบมองอีธาน ใบหน้าด้านข้างของเขาสงบจดจ่อ ไม่มีรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ไม่มีสายตาแบบรู้ทัน เขาไม่ได้พยายามผลักฉันไปไหนเขาแค่สังเกตเห็นฉัน ขอบคุณที่ให้ฉันนั่งรถมาด้วย ฉันพูดเบาๆขณะเขาจอดรถหน้าบ้าน เขาไม่ได้ดับเครื่องแค่จอดนิ่ง สราเขาพูดน้ำเสียงเงียบแต่หนักแน่น ผมไม่ได้ตั้งใจทำให้คุณรู้สึกอึดอัดหวังว่าผมจะไม่ได้ทำ คุณไม่ได้ทำฉันตอบเร็วแค่ไม่มีใครถามฉันแบบนั้นมานานแล้ว เขามองมาที่ฉันมองจริงๆและฉันรู้สึกเหมือนต้องทำอะไรสักอย่าง ด้วยมือด้วยสายตาอะไรก็ได้เพื่อยึดตัวเองไว้ ผมเห็นวิธีที่คุณวางตัวเขากล่าว คุณมีบางสิ่งที่ยังมีชีวิตชีวา แต่ผมรู้สึกว่าคุณถูกบอกให้เก็บมันไว้ ฉันรู้สึกถึงความร้อนที่พุ่งขึ้นมาบนใบหน้า ไม่ใช่ความเขินแต่เป็นความตระหนักรู้ ที่ถูกพูดถึงด้วยภาษาที่ฉันไม่ได้ยินมานาน ฉันไม่รู้จะพูดอะไรจึงเอื้อมไปที่มือจับประตู แต่ก่อนที่ฉันจะเปิดเขาพูดว่า ถ้าไม่เป็นไรผมขอเดินไปส่งที่ระเบียงได้ไหม ฉันลังเลส่วนที่สมเหตุสมผลในตัวฉัน ที่จัดการบินอบเค้กวันเกิดและเตือนทอมให้กินยาความดัน ตะโกนว่าไม่ แต่ส่วนที่เงียบกว่าแต่หนักแน่นกว่ากลับพูดว่าได้ ฉันพยักหน้าแน่นอน เรเดินไปตามทางสั้นๆสู่ประตูหน้า ไฟที่ระเบียงกระพริบและฉันจดในใจว่าต้องให้ทอมซ่อม ทั้งที่รู้ดีว่าฉันคงลงมือทำเอง ฉันควานหาคีย์ในกระเป๋าความตึงเครียดออกเหมือนผ้าระหว่างเรา ไม่แน่นไม่น่าอึดอัดแค่เปราะบาง ผมขอโทษถ้าผมล้ำเส้นเมื่อกี้เขากล่าวยืนห่างออกไปหนึ่งก้าว คุณไม่ได้ทำฉันพูดอีกครั้งหันหน้าไปหาเขา แค่มันยากที่จะรู้ว่าต้องทำยังไงกับช่วงเวลาแบบนั้น เขาพยักหน้ามืออยู่ในกระเป๋า บางครั้งช่วงเวลาเกิดขึ้นเพื่อเตือนเราว่า เรายังเป็นมนุษย์ยังรู้สึกได้อยู่ ความซื่อสัตย์ที่สงบของเขาทำให้ฉันอยากตอบอะไรบางอย่าง ขอบคุณฉันพูดน้ำเสียงสั่นเล็กน้อย เขามองฉันนานขึ้นอีกนิดแล้วยิ้มอย่างอ่อนโยน ราตรีสวัสดีนะซารา เช่นกันอีธาน เขาหันหลังเดินกลับไปที่รถ ฉันยืนอยู่นานครู่หนึ่งคีย์อยู่ในมือ ประตูหน้าบ้านยังล็อกอยู่ โลกของฉันเปลี่ยนไปอย่างเงียบๆ เมื่อก้าวเข้าไปในบ้านบรรยากาศมืดสลัว กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดกลิ่นเลมอนยังอบอวลจากตอนบ่าย ฉันวางกระเป๋าบนเคาน์เตอร์แล้วยืนนิ่งในครัว ฟังความเงียบ มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่หวือหวา ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในแง่ที่คนทั่วไปเข้าใจ ไม่มีเส้นที่ถูกล้ำ ไม่มีจูบที่ถูกขโมย แต่บางสิ่งได้เกิดขึ้น บางสิ่งที่ฉันรู้สึกได้ในความตึงที่หน้าอก และความปวดในมือของฉัน อีธานเห็นฉันและตอนนี้ฉันไม่สามารถมองข้ามตัวเองได้ วันต่อมาเริ่มรู้สึกแปลก ไม่ใช่ในแบบที่ชัดเจน แต่ในมุมเงียบๆของกิจวัตร เมื่อฉันพับผ้าเมื่อเดินผ่านกระจก เมื่อรินกาแฟยามเช้า คำถามของเขายังคงก้องอยู่ในใจ คุณเคยสงสัยบ้างไหมว่าคุณยังถูกมองเห็นอยู่หรือเปล่า มันตามหลอกหลอนฉันอย่างนุ่มนวล ทอมไม่สังเกตเห็นอะไรที่เปลี่ยนไป เขาแทบไม่เคยสังเกตอะไรอีกแล้ว เราเข้าสู่ช่วงของการแต่งงานที่ความเงียบไม่ใช่เรื่องน่าอึดอัด มันคือวิธีที่เราสื่อสารกัน เขาถามว่าฉันจ่ายบิลค่าสาธารณูปโภคหรือยัง ฉันถามว่าเขาลืมทิ้งขยะหรือเปล่า เรานอนเคียงข้างกันหันหลังให้กัน บทสนทนาของเราเป็นเรื่องตารางเวลาไม่ใช่ความรู้สึก ฉันไม่ได้โกรธเขาจริงๆ นะ แต่ฉันเริ่มรู้สึกว่าฉันค่อยๆหายไป ช้าๆแล้วทั้งหมดในคราวเดียว สองวันต่อมาอีธานส่งข้อความมา หวังว่าจะไม่ล้ำเส้น แต่ผมจะไปดื่มกาแฟ ถ้าคุณอยากมาร่วมด้วยไม่ต้องกดดัน ฉันจ้องข้อความนั้นนานมาก ฉันน่าจะเพิกเฉยอาจจะควรทำ แต่ฉันไม่ได้ทำ ที่ไหน เราเจอกันที่ร้านกาแฟเล็กๆ มุมถนนฟิฟและลอสัน ไม่ใช่ร้านหรูแค่ร้านอบอุ่นที่มีไม้เลื้อยเกาะกำแพง และหน้าต่างที่มักมีฝ้ามัวในยามเช้า ฉันมาถึงก่อนเลือกที่นั่งมุมด้านหลัง ส่วนหนึ่งเพื่อความรู้สึกปลอดภัย ส่วนหนึ่งเพื่อไม่ให้ใครเห็น เมื่อเขามาถึงเขาดูแปลกใจที่เห็นฉันอยู่แล้ว แต่ฉันก็แปลกใจตัวเองเหมือนกัน เขานั่งลงตรงข้ามยิ้มเงียบๆ ขอบคุณที่มา ฉันเกือบไม่มาแล้ว ฉันพูดตามตรงขณะคนกาแฟ ทั้งที่ไม่ได้เติมอะไรลงไป ผมรู้ มีช่วงเงียบแต่ไม่น่าอึดอัด แค่ครุ่นคิด ผมคิดถึงสิ่งที่คุณพูด ฉันยอมรับในที่สุด เรื่องการถูกมองเห็น เขาขยับตัวเข้ามานิดหนึ่งฟังอย่างตั้งใจ ผมไม่รู้ตัวว่าผมคิดถึงมันมากแค่ไหน ไม่ใช่การได้รับความสนใจแต่แค่มีคนสังเกต เห็นเกินกว่าผิวเผิน เขาพยักหน้าเรายุ่งกับการดูแลคนอื่น จนลืมเช็คอินกับตัวเองมันง่ายที่จะหลงทาง ฉันคิดว่าฉันหลงทางไปนานแล้ว ฉันพูดเบาๆ เราเงียบกันครู่หนึ่ง จากนั้นโดยไม่เปลี่ยนน้ำเสียงหรือท่าทาง อีธานพูดว่าผมไม่อยากทำให้ชีวิตคุณซับซ้อน ซาร่า นั่นไม่ใช่เหตุผลที่ผมติดต่อมา ผมแค่สนุกที่ได้คุยกับคุณแค่นั้น ความจริงใจในน้ำเสียงเขาทำให้ฉันรู้สึกสะเทือนใจ ไม่ใช่การจีบไม่ใช่การชักชวน แค่ความเมตตาของมนุษย์มันรู้สึกหายาก ศักดิ์สิทธิ์ เราคุยกันเกือบชั่วโมงเรื่องที่ไม่สำคัญ แต่ก็เหมือนทุกอย่าง วัยเด็กอาหารจานโปรดเพลงที่ฟังเมื่อนอนไม่หลับ ฉันเล่าว่าฉันเคยเต้นคนเดียวในครัวเมื่อลูกๆยังเล็ก แค่เพื่อรู้สึกมีชีวิต เขายิ้มเหมือนนั่นเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดที่เขาได้ยินในรอบสัปดาห์ เมื่อถึงเวลาต้องไปเราลังเลอีกครั้ง หยุดชั่วครู่ที่คุ้นเคยราวผ้าบางๆคลุมอยู่ระหว่างเรา เขาเปิดประตูให้ฉัน และเมื่อฉันก้าวออกสู่แสงแดด เขาพูดว่าซาร่าถ้าคุณอยากคุย หรือแค่อยากหายใจในแบบที่ต่างออกไป ผมอยู่ตรงนี้ ฉันพยักหน้าสบตาเขานานกว่าที่ควรเล็กน้อย ขอบคุณ เราแยกกันบนทางเท้า ไม่มีการสัมผัส ไม่มีคำสัญญา แค่ความเข้าใจ แต่คืนนั้นขณะนอนข้างทอม ที่หันหลังให้ฉันหายใจช้าๆ สม่ำเสมอ ฉันรู้สึกถึงบางสิ่งเคลื่อนไหวในตัว ไม่ใช่ความรู้สึกผิดไม่ใช่ความเสียใจ แค่ความตระหนักรู้ บางสิ่งเปลี่ยนไปและเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ฉันไม่แน่ใจว่าต่อไปจะเป็นอย่างไร ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ฉันไม่ได้เจออีธาน ไม่ได้ยินจากเขาและฉันก็ไม่ได้ติดต่อไป ไม่ใช่เพราะไม่อยากแต่เพราะฉันต้องการพื้นที่ เพื่อเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวฉัน ฉันใช้ชีวิตประจำวันเหมือนผู้หญิงที่พกคำถามไว้ในกระเป๋า มันไม่เกี่ยวกับอีธานไม่จริงๆ มันเกี่ยวกับฉัน ฉันกลายเป็นใคร และฉันยังมีสิทธิ์เป็นอะไรได้อีก เย็นวันหนึ่งหลังจากทอมขึ้นไปดูข่าว ฉันอยู่ในครัวเช็ดเคาน์เตอร์ที่สะอาดแล้วซ้ำๆ เงาสะท้อนในหน้าต่างจ้องกลับมา แก่ลงอ่อนโยนลงแต่ยังอยู่ยังมีบางส่วน ฉันนึกถึงตัวเองเมื่อหลายปีก่อน ก่อนที่การแต่งงานจะกลายเป็นนิสัย ก่อนที่ลูกสาวจะไปเรียนมหาวิทยาลัย ก่อนที่ความเงียบจะดังเกินไป ผู้หญิงคนนั้นเต้นเท้าเปล่าบนพื้นกระเบื้อง ทำครัวเลอะเทอะอ่านบทกวีดึกดื่น ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้หายไปเธอแค่รออยู่ และคำถามจากผู้ชายที่ฉันแทบไม่รู้จัก ได้ทำให้เปลือกที่ฉันสร้างรอบตัวเธอแตกออก คืนนั้นฉันบอกทอมว่าต้องการคุย เรานั่งที่โต๊ะอาหารเหมือนตอนที่ยังหนุ่มสาว ยากจนและฝันถึงอนาคต ฉันมองเขามองจริงๆผู้ชายที่ฉันสร้างชีวิตด้วย พ่อของลูกๆคู่ชีวิตของฉันแม้แต่ตอนนี้ ฉันรู้สึกเหมือนมองไม่เห็นฉันพูด เขากระพริบตาแปลกใจหมายความว่าอย่างไง ฉันหมายถึงฉันไม่คิดว่าคุณเห็นฉันอีกต่อไป และฉันก็ไม่ได้ให้คุณเห็น เขานั่งพิงเก้าอี้แขนกอดอกเรื่องนี้มาจากไหน ฉันลังเลเลือกคำอย่างระวัง จากส่วนลึกในตัวฉันที่เงียบมานานเกินไป ฉันไม่ได้เล่าเรื่องอีธานไม่ใช่เพราะซ่อนอะไร แต่เพราะนี่ไม่เกี่ยวกับผู้ชายคนอื่น นี่เกี่ยวกับผู้หญิงที่ฉันหยุดเป็น ผู้หญิงที่ฉันอยากจำได้ ทอมมองลงไปถูขากรรไกรเหมือนที่ทำเมื่อไม่รู้จะพูดอะไร ฉันคิดว่าเราแค่สบายๆกัน เราสบายฉันพูดแต่ฉันต้องการมากกว่านั้น ฉันอยากรู้สึกมีชีวิตอีกครั้ง เรานั่งเงียบกันนาน แต่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เราอยู่ด้วยกันจริงๆ ในช่วงเวลาที่ไม่เกี่ยวกับงานบ้านตารางเวลาหรือบิน ในที่สุดเขาพูดว่าคุณต้องการอะไรจากฉัน ฉันยังไม่รู้ฉันกระซิบแต่ฉันต้องเริ่มหาคำตอบ เช้าวันต่อมาฉันออกไปเดินเล่น ไม่แต่งหน้าไม่มีจุดหมาย แค่อากาศแสงแดดและเวลา ครึ่งทางฉันผ่านร้านกาแฟที่ถนนฟิฟและลอสัน เท้าของฉันหยุดเอง ฉันยืนอยู่นานครู่มองผู้คนมาและไป แล้วฉันก็เดินเข้าไป อีธานไม่อยู่และแปลกที่ฉันรู้สึกโอเค ฉันสั่งกาแฟนั่งลงข้างหน้าต่าง หยิบสมุดบันทึกที่ไม่ได้ใช้มานานหลายปี หน้าสมุดว่างเปล่าแต่รู้สึกเหมือนการเริ่มต้น ไม่ใช่สิ่งที่บุ่มบามหรือต้องห้าม แต่เป็นสิ่งที่จำเป็น ฉันไม่ต้องการการช่วยเหลือ ไม่ต้องการความโรแมนติกหรือการช่วยชีวิต ฉันแค่ต้องจำว่าฉันยังอยู่ ว่าฉันยังคู่ควรที่จะถูกมองเห็น และขณะจิบกาแฟจรดปากกาลงบนกระดาษ ฉันตระหนักถึงบางสิ่ง ฉันเริ่มเห็นตัวเองอีกครั้งแล้ว และนั่นคือจุดเริ่มต้น